ได้เวลาทวงตำแหน่งราชามาร์กเซกับปฏิบัติการโค่นเปแอสเช ในวันที่โอลิมปิกมาร์กเซเปิดตัวโรแบร์โตเดอแซบี้เข้ามาทำหน้าที่เฮดโค้ชของทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กุนซือหนุ่มอิตาเลียนเนื้อหอมประกาศกร้าวในการสัมภาษณ์แรกของเขาว่า ผมมาที่นี่เพื่อบอกกับนักเตะในทีมว่าเราจะทำให้แฟนบอลภาคภูมิใจ เราจะจริงจังและทำมันอย่างกล้าหาญ พวกเราจะท้าทายความยิ่งใหญ่ของเปแอสเช การพูดนั้นช่างง่ายดาย แต่การจะโค่นเตะแห่งลีกเอิงอย่างเปแอสเชที่ทุ่มหนักสร้างทีมมาเป็น สิบ ปีมันง่ายแบบนั้นหรือ มาร์กเซกำลังทำอะไรอยู่และทำไมพวกเขาจึงตั้งเป้าแบบนั้น เทพแห่งยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในช่วงยุคปลาย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โอลิมปิก มาร์กเซสโมสรที่เติบโตจากชนชั้นรากหญ้า และมีแฟนบอลมากที่สุด คือเบอร์หนึ่งของลีกเอิง ฝรั่งเศสอย่างแท้จริง พวกเขาคือทีมที่คว้าแชมป์ สี่ สมัยติดต่อกันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ดอนอับลงเรื่อย จนกระทั่งภาพของการเป็นราชาค่อยๆ จางหายลง พร้อมการปรากฏตัวของราชาทีมใหม่อย่างปารีสแซงแชร์กะแมง การมาของกลุ่มทุน กลุ่มกาตาร์สปอร์ตอินเวสเมนต์เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เปลี่ยนแปลงเปแอสเชไปอย่างมาก งบประมาณการเสริมทัพจัดเต็มราวกับมีเงินไม่อั้น รวมถึงการเปลี่ยนโครงสร้างสโมสรด้านต่างๆ จนพวกเขากลายเป็นทีมที่อุดมไปด้วยดาวรุ่งฝีเท้าดี และเป็นทีมที่คว้าแชมป์ลีกถึง สิบ สมัยจาก สิบสาม ปีหลังสุด และแน่นอนว่าณตอนนี้ยอดคว้าแชมป์ลีกของพวกเขามากที่สุดในประวัติศาสตร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ สิบสอง สมัยคำถามคือระหว่างนี้ โอ เอ็ม ที่เคยเป็นพี่บิ๊กในช่วงยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ทำอะไรอยู่ลุผู้เชี่ยวชาญด้านลีกเอิงฝรั่งเศสของเดอะการ์เดียนสรุปเรื่องนี้ด้วยหนึ่งประโยคที่ว่าเปแอสเชมีแผนระยะยาว แต่ โอ เอ็ม ยังคงติดอยู่กับแผนการระยะสั้น และยืนยันว่าไม่ใช่แพ้เปแอสเชในเรื่องของเงินเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เรื่องมันเริ่มต้นจากความยิ่งใหญ่ในช่วงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่มีแบร์นาร์ตาปี ที่เข้ามาซื้อสโมสรและทุ่มเงินมากมาย พวกเขากลายเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างยิ่งใหญ่ และมันควรจะเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาดันตัวเองไปยังอีกระดับ ทว่าทุกอย่างก็จบลงอย่างรวดเร็ว สาเหตุเพราะตาปีนั้นถูกจับได้ว่าพยายามล็อกผลการแข่งขัน แถมยังถูกปรับตกชั้นอีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นั่นคือจุดเริ่มต้นความตกต่ำของมาร์กเซ จนกระทั่งในที่สุดนักเตะดังๆ ก็เริ่มย้ายออกจากทีม ซึ่งพอถึงช่วงต้นยุค สองพัน พวกเขาก็ยังตั้งหลักไม่ได้ ทีมไม่ได้มีการบริหารที่มีคุณภาพมากพอ มีแต่เสียงฮือฮาในการซื้อตัวในแต่ละซัมเมอร์ แต่ไม่มีความยั่งยืน ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกัน แม้เปแอสเชจะยังไม่ได้เริ่มสร้างยุคสมัย แต่มันก็ยากสำหรับ โอ เอ็ม อยู่ดี เพราะณตอนนั้นทีมที่มีพร้อมกว่าทั้งแนวทางการบริหารทีม และเรื่องของการเงินอย่างโอลิมปิกลียง โดดเด่นขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของลีก หรือในยุคที่คนไทยจำได้ในชื่อยุคลียงลงเป็นยิงอันโด่งดัง แน่นอนว่าทีมที่ไม่พร้อม เดินหน้าต่อได้ไม่ไกล มาร์กเซ ยังคงเป็นทีมที่ช็อปนักเตะด้วยมูลค่ารวมติดท็อป สาม ของตลาดซื้อขายเสมอ แต่ปัญหาคือผลงานก็ไม่ได้ยั่งยืนแต่อย่างใด เรื่องนี้เมดี้เบนาเตีย อดีตนักเตะจากอะคาเดมี่ของมาร์กเซย์ที่ไม่เคยมีโอกาสได้ลงสนามให้กับทีมเลยแม้แต่นัดเดียว ก่อนจะย้ายออกไปโด่งดังกับโรม่าบาเยิร์นมิวนิกและยูเวนตุสคือคนที่ยืนยันเรื่องนี้เอง มันเป็นเรื่องยากของทีมนี้มาโดยตลอดสำหรับนักเตะดาวรุ่งที่จะได้โอกาสลงสนามหรือได้เล่นให้กับทีม มันมีแรงกดดันมากมายภายใต้การทำงานของโค้ชและสโมสรแห่งนี้ ดังนั้นจึงไม่มีใครอยากจะเสี่ยงกับนักเตะดาวรุ่งที่โตมาจากอะคาเดมี่เบนาเตียกล่าว อย่างที่ได้กล่าวไปในข้างต้น มาร์กเซย์ ถูกตัดสินว่าเป็นทีมที่ไม่มีเป้าหมายระยะยาว เพราะมักจะซื้อนักเตะในราคาแพง และไม่ประสบความสำเร็จนัก ต่างกับทีมที่งบประมาณไม่เยอะแต่คว้าแชมป์ลีกเอิงได้ในยุคหลังๆ อาทิลีน ที่เลือกลงทุนกับนักเตะอายุน้อย มีศักยภาพที่จะพัฒนาต่อได้ ซึ่งนอกจากลีนจะได้แชมป์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด แล้ว นักเตะจากทีมชุดนั้นก็ขายได้ทำเงินเข้าสู่สโมสรมากมาย ที่เราพยายามบอกคือยิ่งมาร์กเซย์ล้มเหลวเท่าไหร่ พวกเขาก็จะโดนทีมที่ตามหลังค่อยๆแซงหน้า บางปีแม้แต่การเป็นเบอร์สองของลีกรองจากเปแอสเช พวกเขาก็ไม่สามารถทำได้ โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก มาร์กเซย์ใช้เงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่แล้ว แต่จบลงโดยการใช้งานกองหน้าที่อายุ สามสิบสี่ ปี และผ่านช่วงพีคก็ไปพักใหญ่พักใหญ่ อย่างปีแอร์เอเมริก โอบาเมยอง สโมสรที่มีเป้าหมายยิ่งใหญ่อย่างมาร์กเซย์ไม่ควรทำอย่างยิ่งกับการใช้กองหน้าตัวหลักเป็นนักเตะวัย สามสิบสี่ ปี แถมยังตั้งเขาเป็นศูนย์กลางของทีม และยังเป็นนักเตะคนเดียวในลีกเอิงที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดหากไม่นับนักเตะของเปแอสเชลุกว่าแบบนั้น เรื่องความมาวุ่นวายภายในสโมสรก็เป็นอีกเรื่องที่เกิดขึ้นเนืองๆกุนซือที่ทำงานกับสโมสรหลายคนอยู่ไม่เกินหนึ่งซีซั่นก็ลาออกไปอาทิมาเซโล บิเอนซาและฮอเก้ลาออกอย่างกระทันหันหลังจากมีความขัดแย้งกัน และอันเดนวิลาดโบอาดอดีตโค้ชก็ถูกพักงานเนื่องจากวิจารณ์สโมสรอย่างเปิดเผย ขณะที่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา พวกเขาใช้เฮดโค้ชถึง สี่ คนได้แก่ มาเซลินโย ชักอาบาโดนาโด เจนนาโร กัตตูโซ และชอง หลุยกัตเซ การปลดหรือเปลี่ยนโค้ชเป็นว่าเล่นแบบนี้แสดงให้เห็นปัญหาบางประการภายใน อาจจะด้วยโค้ชทำผลงานไม่ดีตามที่หวัง แต่ครั้นเมื่อมีโค้ชที่ผลงานดีแฟนบอลชอบ โค้ชคนนั้นก็ไม่อยู่กับทีมและต้องออกอยู่ดี อาทิอีกอทูดอกกุนซือชาวโครเอเชีย ก็เป็นอีกคนที่แม้จะพาทีมขึ้นมาจบอันดับ สาม ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม และชนะใจแฟนๆด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน มีชีวิตชีวา แต่แฟนบอลยิ้มได้ไม่นาน อีกอทูดอกก็ลาออกเพราะมีปัญหาขัดแย้งกับประธานสโมสรปาโบล ลองโกเรีย ซึ่งถือเป็นไม้เบื่อไม้เมากับแฟนบอลมาพักใหญ่ และครั้งหนึ่งแฟนบอลของ โอ เอ็ม ก็เคยขู่ว่าจะทำสงครามกับบอร์ดบริหาร หากไม่ยกทีมลาออก ซึ่งสุดท้ายพวกเขาก็ต้องรับฟังเสียงของแฟนบอลบ้าง เพราะกลัวเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนในปี ส พันยี่สิบเอ็ด ที่แฟนบอลมาร์กเซย์กว่า สองร้อย คนบุกโจมตีสนามซ้อมของตัวเอง คุณจะเห็นปัญหาคร่าวๆ จากสิ่งเหล่านี้ไม่มีสโมสรไหนผลงานในสนามโดดเด่นต่อเนื่องได้หากไร้ ซึ่งความแน่นอนและความเชื่อมั่นจากกลุ่มบอร์ดบริหาร โอ เอ็ม ก็เป็นแบบนั้น อย่างไรก็ตามในซีซั่นนี้ อย่างน้อยๆ พวกเขาก็พยายามแก้ไขบางอย่างไปในทางที่ดีขึ้น ลองโกเรียผู้เป็นประธานประกาศกร้าวบอกว่า ทีมจะแก้ไขปัญหาเก่าๆ และวางโครงสร้างที่ยั่งยืน เพื่อเป้าหมายให้ทีมกลับมาอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง และพวกเขาก็เรียกร้องความสนใจได้ดีมากในซัมเมอร์นี้ สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ยกเครื่องพร้อมลุย หลังจากความวุ่นวาย ลองโกเรียที่มีปัญหากับแฟนบอลยอมถอยหนึ่งก้าวและให้คนที่รู้เรื่องฟุตบอลอย่างสเตฟาน เทสซิเย นักบริหารชื่อดังในวงการฟุตบอลฝรั่งเศสขึ้นมารับตำแหน่งผู้อำนวยการทั่วไป นั่นถือเป็นก้าวแรกที่ทีมของพวกเขาเริ่มกลับมาเป็นรูปเป็นร่าง เป้าหมายคือการวางโครงสร้างระยะยาว จ้างคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในด้านต่างๆของฟุตบอลเข้ามาประจำการในตำแหน่งต่างๆ และเหนือสิ่งอื่นใดคือต้องทำภายใต้เป้าหมายทางการเงินที่ยั่งยืนด้วย ผลงานของเทสซิเย่หลังการเข้ามาทำงานถือว่าสร้างการเปลี่ยนแปลงของสโมสร โดยเขาได้ใช้สตาร์ทเวโลโดม รังเหย้าของทีมให้ใช้ประโยชน์และทำเงินได้มากขึ้นจากการให้เช่าจัดงานออร์แกไนเซอร์ระดับโลก รวมถึงงานคอนเสิร์ตนักร้องดังทำให้ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ตัวเลขการเงินของทีมก็ดีขึ้นด้วย เพราะรายได้ของทีมเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าจากผู้สนับสนุนเจ้าใหญ่อย่าง ซี เอ็ม เอ บริษัทขนส่งชื่อดัง ซึ่งหลังฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ จบลง มาร์เซย์ถูกจัดอันดับให้เป็นสโมสรที่มีรายได้มากที่สุดเป็นอันดับที่ ยี่สิบ ของยุโรป จากรายได้ สองร้อยห้าสิบแปดจุดสี่ ล้านยูโร เงินจำนวนดังกล่าวถูกเอาไปใช้กับการปรับโครงสร้างอะคาเดมีและทีมชุดเยาวชนที่เป็นพื้นฐานที่แท้จริงของสโมสร มีการจ้างเมดี้ เบนาเตีย กลับมาทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านกีฬา มีหน้าที่คอยดึงเอานักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีเข้ามาอยู่ในทีม และสร้างชุดความคิดให้กับเหล่าดาวรุ่ง เพื่อให้นักเตะมีความกระหายและอยากนำความสำเร็จมาสู่ทีม เราต้องสอนนักเตะว่าสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างไร และเป็นตัวแทนของสิ่งใด หมายถึงเมืองและแฟนบอล เราจะไม่สอนให้พวกเขาเป็นนักเตะที่ดีเท่านั้น เราจะสอนให้พวกเขาทนทานต่อความกดดัน และดำรงอยู่ด้วยที่เปี่ยมล้นเบนาเตียกล่าว เหล่านักเตะเยาวชนที่พวกเขาสร้างขึ้นมา จะถูกส่งต่อไปยังทีมสำรอง ที่ปัจจุบันคุมทีม โดยฌองปีแอร์ ปาแปงตำนานเบอร์หนึ่งของสโมสร ซึ่งนั่นถือเป็นกาวใจคนสำคัญ อย่างน้อยๆ พวกเขาก็ฟื้นคืนจิตวิญญาณแห่งสโมสรของกลุ่มคนรากหญ้าเหล่านี้กลับมา แม้มาร์เซย์อาจไม่สามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้ภายในเร็ววัน แต่การขยับตัวของพวกเขาในซัมเมอร์นี้น่าสนใจมาก โรแบร์โต เดอแซบี้กุนซือหนุ่มเนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งของยุค ถูกบอร์ดบริหารมัดใจด้วยโปรเจกต์ใหญ่ระยะยาวในการทวงความยิ่งใหญ่ สิ่งที่พวกเราจะทำร่วมกันคือการวางโครงสร้างระยะยาวที่จะนำมาร์กเซยกลับสู่สถานะที่ควรจะเป็น นั่นคือการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งสูงสุด ส่วนหนึ่งในการสัมภาษณ์ในวันเปิดตัวเป็นเช่นนั้น เดอแซบี้คือคนที่สามารถเปลี่ยน mindset นักเตะในทีมได้จริง เขาเคยพิสูจน์มาแล้วตอนที่อยู่กับไบรตัน จากการรับงานต่อจากแกรมพอตเตอร์ และเขาพาทีมไปสู่อีกระดับหนึ่ง ในเชิงผลลัพธ์ เขาพาทีมจบอันดับ หก ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบสาม ซีซั่นแรกที่คุม และตกรอบรองชนะเลิศในศึก เอฟ เอ คัพ แต่สิ่งที่ยอดเยี่ยมกว่า คือการพัฒนานักเตะที่มีให้กลายเป็นนักเตะที่คลาสสูงขึ้น เล่นฟุตบอลโดยวิธีการที่สวยงาม แม้จะชื่อชั้นจะเป็นรอง นักเตะหลายคนอย่างมอยเซสไกเซโด อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ คาโอรุ มิโตมะ และแนวรุกคนอื่นคนอื่น โดดเด่นขึ้นมามากในยุคของเขา แม้แต่นักเตะเกรดล่างๆของพรีเมียร์ลีกอย่างซอลลี่มัส ลูอิดดัง หรืออดัม เว็บสเตอร์ กลายเป็นนักเตะที่เล่นฟุตบอลในแบบของฟุตบอลสมัยใหม่ได้อย่างเหลือเชื่อ การชิงตัวเดอแซบี้ท่ามกลางทีมใหญ่ๆ มากมายถือเป็นการลงทุนที่ยอดเยี่ยม ซึ่งการมาของเขานำมาซึ่งนักเตะอายุน้อยมีศักยภาพที่จะไปข้างหน้าได้ไกลอย่างเมสันกรีนวูดและบาโบไมเต้วัย ยี่สิบสอง ปีที่ซื้อขาดจากลอริยอง นอกจากนักเตะอายุน้อยที่กล่าวในในลิสต์แล้ว ยังมีอีกหลายคนที่มีข่าวว่ากำลังจะมาเป็นสมาชิกของมาร์กเซอาทิเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียของอาร์เซนอลและวาเลนติน คาโบนีตัวรุกจากอินเตอร์มิลานเป็นต้น ขณะแกนกลางที่ถือเป็นหัวใจในการสร้างเกม พวกเขาเลือกนักเตะที่มีประสบการณ์ และอยู่ในวัย ยี่สิบเก้า ปีอย่างปีแอร์ เอมินฮอยเบียมาจากสเปอร์แบบยืมตัว ชื่อนี้อาจจะไม่ได้ว้าวมากนัก แต่เรื่องของคาแรคเตอร์และผลงานกับสเปอร์ และในทีมชาติเดนมาร์กของเขาถือว่ามีมาตรฐานมาโดยตลอด เป็นนักเตะที่เหมาะกับการเป็นผู้นำทีมในยุคที่ทีมพยายามจะลดอายุเฉลี่ยนักเตะในทีมได้เป็นอย่างดี จากทั้งหมดที่ว่ามามองแล้วก็ยังถือว่ามันยังไม่ใช่เรื่องใกล้เคียงที่มาร์กเซจะแซงหน้าเปแอสเชได้ แต่อย่างน้อยๆยะกลับทีมนี้ได้เริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาอีกครั้งอย่างเป็นขั้นเป็นตอน โดยเป้าหมายว่าพวกเขาจะต้องดีขึ้นในทุกๆปี อย่างไรก็ตามโลกฟุตบอลมันมีเรื่องเซอร์ไพรส์เสมอ บางครั้งชื่อชั้นของนักเตะก็ตัดสินอันดับบนตารางคะแนนไม่ได้ อย่างที่ได้กล่าวไป พวกเขาได้โค้ชอย่างเดอแซบี้ที่มีประสบการณ์ในการรวมทีมระยะสั้น และสร้างทีมให้มีคาแรคเตอร์ที่กล้าหาญพร้อมท้าทายทีมใหญ่มาแล้ว ไม่แน่เดอแซบี้พร้อมจะสร้างเซอร์ไพรส์พร้อมทวงตำแหน่งบนหัวตารางกลับมาในรอบ สิบสี่ ปีก็เป็นได้ โอ้โห ถ้าทำได้แล้วก็แจ้งเกิดเต็มตัวแน่ พี่แซบี้